เสี่ยวฉง เธอต้องห่อเกี๊ยวไม่เป็นแน่เลยหนานซิงของเราห่อสวยมาตั้งแต่เด็กๆห่อเกี๊ยวเก่งมากให้หนานซิงสอนเธอนะ
งั้นเขาไม่ต้อง
ได้สิครับ ผมทำไม่เป็นแต่ผมเรียนรู้ไวมากครับให้หนานซิงสอนผมก็ได้ครับ
งั้นแม่ไปทำบะหมี่ลูกกดอันนี้นะ
ค่ะ ให้รักษาระยะห่างไม่ใช่เหรอ
บอกให้ทำตัวตามสบายนี่ คุณน้าครับ
ฮะ
พวกเราเอาพวกนี้ไปห่อข้างนอกนะครับ
อ๋อได้
มา แล้วนี่ห่อยังไงเหรอ
งั้นฉันสอนนายเอง เอาแผ่นแป้งมาแผ่นหนึ่งก่อน ใส่ไส้
转几个弯，阳光带来崭新的一天，
ประมาณ1 ช้อน แล้วก็ประกบสองด้านเข้าหากัน
和你奔跑。
你是上天赐的走过我
ประกบกัน
ให้เสมอกัน
独木的桥，
ทำยังไงนะ
陪我闹。
แบบนี้
偶尔是身在你弯弯的笑，也许是气氛正好。
我的勇士总能及时报道，赶走我所有烦恼。来来来来来，
คนนี้
นี่คืออะไร
哦，
เหมือนเจ้าไหมอะ
来来来来来，哦，变成爱的土壤。
<laughs> เหมือนเปียบเลย
特别的关心，一点小心机，
<laughs> ข้าจะทำให้เจ้า เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วเหรอ
ก็แบบนี้
也许代表我的心。
<laughs>
来来来来来，哦，每个日落。
เป็นไงบ้าง
อ๋อห่อได้เยอะแล้วค่ะ
我承诺过的
หลายอันแล้ว
งั้นแม่เดานะ
不经意靠近。
นี่ต้องเป็นเสี่ยวสงห่อแน่ๆเลย
อ๋อ ผมห่อเองครับคุณน้า
เขาว่ากันว่าใครห่อเกี๊ยวก็หน้าเหมือนคนนั้นแหละสวยมากเลยนะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
แม่ในเกี๊ยวของแม่นี่
ฮะ
คงไม่ได้ใส่อะไรแปลกๆใช่ไหม
ทำไมแกสงสัยผลงานแม่ทุกครั้งเลยอย่างแม่คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ไม่เข้าใจเลยแกดูเสี่ยวสงสิ อาหารที่แม่ทำทุกครั้งก็กินอย่างอร่อยอร่อย
อาหารที่คุณน้าทำน่ะอร่อยสุดแล้ว
แกดูเสี่ยวสงเข้าข้างแม่ที่สุดงั้นแม่เอาอันนี้ไปต้ม
转几个弯，阳光带来
ค่ะ
ก่อนนะพวกเธอรีบห่อหน่อยสิเร็วๆ
崭新的一天，
ค่ะ
和你奔跑。
ครับ
你是上天赐的走过我独木
นายพูดจาระวังหน่อยสิ
ทำไมอะ
的桥，
นายพูดจาระวังหน่อยสิ
陪我闹。
หนานซิง
偶尔是身在你弯弯的笑，
ไปเมืองโบราณมีอะไรน่าสนุกไหมไม่เห็นเล่าให้แม่ฟังเลยอ่ะ
ดีมากเลยครับ
ก็งั้นแหละ
气氛正好。
สรุปยังไงกันแน่
我的勇士
ก็ดีค่ะ
ต้องถ่ายรูปสวยๆมาเยอะมากเลยใช่ไหมให้แม่ดูหน่อยสิ
总能及时所有。
หาก่อนนะคะ
来来来来来，哦，每个角落。
ไม่ได้ นี่เป็นรูปคู่หมดเลย
来来来来，哦，变成爱的图。
ลบสิลบ บอกเขาว่าไม่มี ไม่มี
แม่คะ มือถือหนูไม่รู้เป็นอะไรชาร์จไม่เข้าเลย
งั้นในมือถือเสี่ยวฉงก็น่าจะมีภาพอยู่บ้างใช่ไหม เปิดให้น้าดูหน่อย
每个日落。
累累累，哦，承诺
ผมหาก่อนนะครับคุณนะ
不经意靠近，合拍的默契，喜欢就做你的
นายเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่
现在出发。
ไม่ได้ แม่ฉันเห็นก็จบเหตุพอดี เปลี่ยนก่อน
เฮ้ยไม่ได้
ไม่พรุ่งนี้นายค่อยเปลี่ยนกลับ
เฮ้ย
หารูปเรื่องแรงอะไรขนาดนี้มาดูหน่อยสิ
เออ
ดูสิ ปลดล็อก
เออเออ ดิ